ไม่ว่าเราจะอยู่ในกิจกรรมใดก็ตามนะคะ นั่งนอนยืนเดินได้หมดเลย การทำอนิมิตเจโตสมาธิเป็นสมาธิที่ทำได้ง่าย แล้วก็เน้นที่ความสบายนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในกิจกรรมใดก็ตาม ทำได้เลยนะคะ ให้เราหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ให้รู้สึกสบาย แม้ว่าเราจะมีภารกิจทั้งวัน ตอนนี้เป็นเวลาที่สว่างไสว เป็นเวลาที่เราจะให้ของขวัญกับตัวเราเอง ปัจจุบันขณะนี้ เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดเลย ให้ปลด ให้ปล่อย ให้วาง ภาระต่างๆ ให้เรากลับเข้าสู่ตัวเราเอง ให้ของขวัญกับตัวเราเอง หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายสบายสบาย ตึงตรงไหน รู้สึกติดขัดตรงไหนแล้วก็ผ่อนคลาย ให้เรามีความรู้สึกกายเบา ใจเบา สำรวจทุกส่วนของร่างกายของเรา ไม่มีส่วนใดที่ตึง หรือเครียด ผ่อนคลายสบายสบาย แล้วก็นึกว่าเรา อยู่ณต้นกำเนิดเลย ต้นกำเนิดจิตวิญญาณของพวกเราทุกทุกคน ซึ่งอยู่ภายในตัวเราทุกคน เป็นจุดที่สว่างไสว ใจเป็นท่าสำเร็จแค่นึกก็ถึงต้นกำเนิดแล้ว เราก็อยู่เลย ทางด้านจิตวิญญาณไม่มีพื้นที่และก็ไม่มีเวลา แค่นึก ก็ถึงทันที เมื่อถึงต้นกำเนิดแล้ว เราก็นึกว่าทุกอนุเซลล์ของเรา เป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิดเลย ทุกอนุเซลล์ของเราสว่างไสว ทุกส่วนตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า สว่างไสว ที่ตรงนี้ ให้เรารู้สึก ให้เรารับรู้ ว่าที่ตรงนี้มีอานุภาพที่สุด มีความสว่างไสวที่สุด แสงสว่างนี้ เป็นความรักอันอบอุ่น เป็นแหล่งกำเนิดอันบริสุทธิ์ของเราทุกทุกคนเลย สว่างไสว อบอุ่น ปลอดภัย มีแต่ความรักความปรารถนาดีให้กับเรา เป็นผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณของพวกเราทุกทุกคนเลย ที่ตรงนี้เป็นบ้านที่แท้จริง ซึ่งอยู่กับเราตลอดเวลา คอยที่จะประคับประคอง คอยที่จะส่งพลังงานดีๆ คอยที่จะสนับสนุนเรา รักเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะมีสถานภาพเป็นอย่างไร ที่ตรงนี้ ก็ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย คอยที่จะส่งมอบความรักให้เราตลอดเวลา คอยที่จะอยู่กับเราตลอด รักเรามาก ให้เราสัมผัสได้ถึงความรัก ความสว่างไสว หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายสบายๆ แล้วก็นึกขยายแสงสว่าง แสงสว่างแห่งรัก ขยายออกไป เริ่มต้นที่ตัวของเรา ขยายไปสู่คนรอบข้าง ขยายไป ใหญ่กว่าบ้านของเรา นึกขยายความสว่างไสวออกไป ให้เราใจเบากายเบา ให้นึกเหมือนกายของเราขยายออกไป ขยายไป ใหญ่กว่าประเทศของเรา ใหญ่กว่าโลกของเรา ให้โลกทั้งใบเล็กๆใสๆ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ความสว่างไสว ให้โลกทั้งใบสว่างไสว นึกขยายออกไป จักรวาล แสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาลเล็กๆอยู่ภายในตัวเรา เราก็มอบความรักความปรารถนาดี ตัวเราเต็มเปี่ยม ส่งออกไปไม่มีประมาณ นึกขยายออกไป เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รู้สึกมีความรัก มีความปรารถนาดีให้กับตัวของเราเอง สิ่งใดที่เราเคยทำผิดพลาดไป ตั้งแต่ปฐมชาติ ปฐมกัปจนถึงปัจจุบัน วินาทีที่ผ่านมา เราก็ให้อภัยตัวของเราเอง ปลดพันธนาการ ปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราให้เป็นอิสระ ให้อภัยตัวเองแบบไร้เงื่อนไข หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายสบายสบาย เมื่อเราอภัยให้กับตัวเราเองได้แล้ว เราก็ให้อภัยทุกทุกคนด้วย ไม่มีใครที่ไม่เคยเป็นพี่เป็นน้อง เป็นพ่อเป็นแม่ ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยผูกพันกับเรา ทุกคน เคยผูกพันกัน เคยสัมพันธ์กัน เคยเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมด จากนี้ไปก็ให้เราทุกคนให้อภัย ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น ไม่ว่าจะอยู่ภพใดภูมิใด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ให้อภัยทุกทุกคนเลย ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีพันธสัญญาใดๆ เราเคลียร์กาย เคลียร์ใจของเรา เราตัดสินใจ เราอนุญาต ให้ตัวเราเองบริสุทธิ์ ณ ขณะจิตนี้เลย ให้เราเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์กาย บริสุทธิ์วาจา บริสุทธิ์ใจ ให้เราเป็นผู้ที่มีความสว่างไสว ให้ความคิดคำพูดการกระทำของเราสว่างไสวไปด้วย เมื่อเกิดสิ่งใดเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะให้อภัยตัวเองและก็ให้อภัยผู้อื่นได้แบบง่ายๆ เมื่อเราอยู่ณที่ที่สว่าง อยู่ในดินแดนของพระเจ้า อยู่ในนิพพาน อยู่ในความสว่างไสว อยู่ในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ แค่นึก ก็ถึงแล้วเราก็อยู่เลย เป็นความสว่างไสวไปเลย มอบความรักความปรารถนาดีส่งออกไปไม่มีประมาณ กายเบา ใจเบา ไม่มีใครอีกแล้วที่เราไม่รัก ไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่เราไม่รักไม่ปรารถนาดี อยู่ที่นี่ก็สว่าง ไปที่ไหนก็สว่างไสวไปด้วย มีแต่ความรัก มีแต่ความสว่างไสวในใจของเรา จะคิดจะพูดจะทำสิ่งใด ก็สว่างไสว ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ปรับใจของเราทั้งวันให้เบาสบาย ทำแค่นี้ สมาธิง่ายๆ ทำได้ทุกกิจกรรมแค่นี้ แล้วใจของเราก็จะละเอียดไปเรื่อยๆ ทำแบบสบายๆ ลัดสั้นง่ายไม่หลงทาง ถ้าเราชัดเจนกับเป้าหมาย แล้วก็อยู่ตรงนั้นเลย เพียงทำคลื่นความถี่ให้ตรงกันเท่านั้น อยู่แล้วก็อยู่เลย ไม่มีความวิตกกังวล ไม่มีความตึงเครียด ถ้าเครียดแล้วก็ปรับให้สบาย เป็นธรรมชาติ เข้าถึงธรรมแบบธรรมชาติ ธรรมดา สบายๆ ที่เราเข้าไม่ถึง เพราะว่าบางทีเราคิดมากเกินไป เราคิดว่าการเข้าถึงธรรมมันต้องยาก แต่การเข้าถึงธรรมชาติของเราก็คือ ง่าย สบายสบาย หายใจเข้าออกลึกๆ รู้สึกได้ถึงความโปร่งโล่งเบาสบาย สบายสบาย กายเบาใจเบา ทำได้ทุกกิจกรรม เป็นความสว่างไสว นับจากนี้ไป เราทุกคนเป็นความสว่างไสว เป็นจิตประภัสสร เป็นความบริสุทธิ์อยู่แล้ว นิพพานอยู่แล้ว บรรลุอยู่แล้ว ณ ที่นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ก็ทำใจสบายสบาย